แกไปรอปีใหม่ปีต่อไปเนี่ย แล้วก็ตลอดปีก็สกปรกเหมือนเดิม เธอจะเจริญอยู่มีความสุขอะไรล่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ กลับไปทำซะนะ ไปเช็ดไปถูทำความสะอาดของเราใช้ดี ดอกไม้มันพอมันเริ่มเหี่ยวก็อย่าไว้ในบนที่หน้าพระต่อ วันปุ๊บเปลี่ยนเลยเก็บเอาใจใส่เก็บออกไปซะ อย่าไปอยู่ที่หน้าพระแล้วเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็เหี่ยวอีกแห้งนี่ก็แห้งอีกก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ท่านกองรำคาญเนี่ยอย่างนี้นะขี้เกียจขี้เกียจ แต่มันก็จะเอาดีอย่างเดียว แต่ขี้เกียจจังเลยนะ ขยันหน่อยนะเรื่องนี้นะไอ้เรื่องอื่นขี้เกียจก็ช่างมันเถอะนะตัวเราจะสกปรกก็ช่างมันเถอะ ขี้เกียจอาบน้ำว่าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าเอาไม่เป็นไร แต่เรื่องนี้ขี้เกียจไม่ได้นะมันเป็นที่เจริญก็ว่ามันเป็นมงคล ขอให้สิ่งที่เป็นสิริและความเป็นมงคลทั้งหลายอันเกิดที่เธอได้ตั้งใจมาทำให้กับ หลวงพ่อแล้วก็พระท่านทั้งหลายที่อยู่ในวัดนะให้เกิดความสุขฉันใดก็ขอให้ผลเนี่ยจงบังเกิดให้เธอสำเร็จ คิดก็สำเร็จ พูดก็สำเร็จเป็นผลทำก็สำเร็จตามที่เธอต้องการทุกครั้งทุกเรื่องตามเจตนาที่เธอปรารถนานับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนฝ่าเธอจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ